Case Study โปรแกรม smartbiz payroll ในหัวข้อ 4.1 นะคะ ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์ ดังนี้นะคะ คือนางสาวสุขใจเก่งมาก มีเงินเดือน 50,000 บาท ไม่มีเบี้ยขยันและไม่มีการหักขาดงานค่ะ นายดีจริง แน่นอน มีเงินเดือน 15,000 บาท มีเบี้ยขยัน 10,000 บาท ก็หักขาดงาน 500 บาท ในนางสาวงามจริงดีพร้อม เงินเดือน 15,000 บาท มีเบี้ยขยัน 1,000 บาทค่ะ ไปที่เมนูหลักนะคะ เราก็จะคีย์ข้อมูลเงินเพิ่มนะคะ เราก็กดเข้าไปเงินเพิ่ม กดเข้าไปค่ะ ที่ข้อมูลนะคะ ถ้ากดใน ไปที่บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่น โบนัสค่ะ กดเข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นเพิ่มและแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่มนะคะ เราจะมาแก้ไขรายตั้งแต่วันที่คือ วันที่ 1 เดือน 2 2558 ค่ะ ถึงวันที่ 28 เดือน 2 2558 กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เพิ่มและแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่มนะคะ ไปที่ตรงรหัสพนักงานนะคะ เราจะใส่จุด Enter นะคะ แล้วเราก็เลือก รหัสพนักงาน 00002 ชื่อพนักงานดีจริงแน่นอนค่ะ กดเลือกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่วันที่นะคะ เป็นวันที่ 28 เดือน 2 255 ใส่ใหม่นะคะ เป็นวันที่ 28 เดือน 2 2 5 28 เดือน 2 58 ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ เราจะพิมพ์ไปว่าเบี้ยขยัน Enter ค่ะ รหัส ATT นะคะ กดเลือกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตรงยอดเงินค่ะ ยอดเงิน 10,000 บาท กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็จะมากรอกข้อมูลคนที่2นะคะ คือ รหัสพนักงาน เราใส่จุด Enter ค่ะ แล้วเราก็เลือกพนักงานคนที่3นะคะ 00003 งามจริงดีพร้อมค่ะ กดเลือกค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 28 เดือน 2 58 ค่ะ ตรงรหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ เราก็ใส่เป็นเบี้ยขยันค่ะ Enter นะคะ รหัสคือ ATT นะคะ กดเลือก ยอดเงินนะคะ คือ 1,000 กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F10 บันทึกค่ะ เราไม่ต้องการคีย์ข้อมูลอีก เราก็กดออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะคะ ตรงบรรทัดที่2นะคะ เราลืมใส่ชื่อพนักงานนะคะ เราก็ไปแก้ไขนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็กดออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปคีย์รายการเงินหักนะคะ ไปที่หน้าเมนูหลักนะคะ แล้วก็ไปที่เงินหักนะคะ แล้วเราก็ใส่วันที่นะคะ เราจะใส่วันที่เป็น เดือน1วันที่1นะคะ แล้วก็เดือน2รหัส58ค่ะ ไม่ใช่ 01 02 2558 แล้วก็ถึงวันที่ 28 เดือน 2 2558
เอาเหรอดอกลีลาวดีกูไปไหนอะ
กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปกด F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เราก็ใส่ รหัสพนักงานนะคะ ก็คือ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกพนักงาน ที่2นะคะ คือ 00002 ชื่อพนักงานดีจริงแน่นอนนะคะ กดเลือก เราจะมาเปลี่ยนวันที่นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 28 เดือน 2 58 ค่ะ รหัสประเภทเงินหักนะคะคือ เราจะคีย์ เป็นขาดงานค่ะ กด Enter นะคะ คือรหัส ABS นะคะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินหักนะคะคือ 500 บาท 500 บาท กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F10 บันทึกนะคะ รายการข้อมูลที่เราจะคีย์ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคีย์ข้อมูลอีก แล้วก็กดออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะคะ ก็จะได้ข้อมูล ของดีจริงแน่นอนนะคะ ประเภทเงินหักขาดงานค่ะ จำนวน 500 บาทค่ะ กดออกนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับการ บันทึก เงินเพิ่มเงินหักของเงินเดือนกุมภาพันธ์นะคะ